สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ วันนี้มาคุยก่อนเกมกัน เมื่อวานผลการแข่งขันของคู่อื่นๆเนี่ยค่อนข้างเป็นใจให้กับเราด้วยครับ วันนี้เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับ เตะในเวลา ห้าทุ่มครึ่งเวลาเนี่ยถือว่าดีเลย ผมว่าไม่ดึกเกินไปและก็ไม่เร็วเกินไปครับ พูดถึงผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คู่ที่มันมีผลกับเราโดยตรงก็คืออาร์เซนอลแหละ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ได้ประตูนำก่อนด้วยจากทอสซานะ แต่ก็โดนอีวานโทนี่ตีเสมออยู่ดีครับ พอจบสกอร์นี้เนี่ยทำให้ตอนนี้เรือใบเรากับอาร์เซนอลแข่งเท่ากันครับ ยี่สิบเอ็ด เกม อาร์เซนอลมี ห้าสิบเอ็ด แต้ม เรือใบเรามี สี่สิบห้า แต้มครับ ตามอยู่ หก คะแนน ทำให้ถ้าคืนนี้เนี่ยเราชนะได้แต้มจะเหลือแค่ สาม ครับ และเดี๋ยวมีเกมตัดกันเองด้วยเพราะฉะนั้นยังไงค่ำคืนนี้ก็สมควรเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะคว้า สาม คะแนนมาให้ได้ก่อน เข้าอากูครับ Google แนวโน้มผู้ชนะวันนี้เนี่ยให้เรือใบเราค่อนข้างสูงเลยครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เราได้เนี่ยมีเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ เท่าที่ดูมาเนี่ย พูดถึง head to head กันหน่อยครับ เจอกันไปทั้งหมด สี่สิบห้า เกมเรือใบเราเนี่ยชนะไป ยี่สิบแปด เกมครับ เสมอ สิบ เกม แล้วก็แอสตันวิลล่าชนะได้เพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น สถิติโดยรวมถือว่าข่มกันพอสมควรครับ ย้อนกลับไปถึง ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันด้วยครับ แอสตันวิลล่าไม่เคยชนะเรือใบเราได้เลย เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ ไอ้ที่เสมอ หนึ่ง ครั้งนี่ก็คือเกมล่าสุดนั่นแหละ ในฤดูกาลนี้ครับที่เราเนี่ยบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ต้องเอาคืนครับบังอาจมาเสมอกับเราได้ ไปพูดถึงทีมเรากันหน่อยครับ เกมล่าสุดเนี่ยไม่ดี แพ้กับสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ในเกมลีกนัดล่าสุด และประเด็นคือสเปอร์เมื่อวานนี้แม่งเล่นสู้เลสเตอร์ไม่ได้เลย แพ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งแต่มาชนะเรา พูดถึงความพร้อมครับ นักเตะที่เจ็บก็ยังคงมีจอห์นสโตนเลยครับที่เจ็บอยู่ โฟเดนเนี่ยเหมือนจะพร้อมแล้วนะนะครับ กลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ที่เหลือที่ไม่ได้กล่าวถึงนี่ก็พร้อมลงสนามทั้งหมดและอยู่ที่ว่าบอสใหญ่ของเราจะจัดใครลงสนามครับ ให้เดา สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยยังไงก็ใช้เอเดซอนอยู่แล้วครับ คู่เซนเตอร์น่าจะใช้รูเบนดิอาสกับอาคันจีนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นอาเก้ครับ ฝั่งขวาเป็นลิโก้ลูอิส แต่ถ้าเกิดเป็นแนวรุกก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ลูอิสขึ้นไปครับ แล้วก็อาเก้ยืนฝั่งซ้าย ดิอาสยืนตรงกลาง แล้วก็อาคันจียืนฝั่งขวาครับกองกลางครับใช้โรดี้เดบรอยกุนโดกัน สามแนวรุกก็น่าจะเป็นแจ็ค กรีลิช ริยาส มาเลส แล้วก็เออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์แหละครับแต่ถ้านำไม่ขาดก็ยังมีทีเด็ดรออยู่อีกเพียบครับ ทั้งฮูเลียน อัลวาเรส ฟิลโฟเดน แบร์นาโด พวกนี้ก็น่าจะลงมาเปลี่ยนเกมได้แหละ ส่วนทั้งฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับ เกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ สองประตูต่อสี่ครับ ตอนนี้แอสตันวิลล่าแข่งไป ยี่สิบเอ็ด เกมมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มก็ยังต้องลุ้นต่อแหละครับ อาจจะต้องหนีตกชั้นต่อแต่ผมว่าไม่น่าตกชั้นหรอก อูไนเอมิลี่ก็ถือเป็นผู้จัดการทีมที่ดีพอครับ แต่คงไม่ดีในเกมนี้นะ พูดถึงความพร้อมครับ ไอ้ที่เจ็บอยู่ก็มีเดโก้คาร์ลอสกับเจสเตียแหละครับที่เจ็บอยู่ แต่เบอร์ทานเตาเล่เนี้ยกลับมาแล้วนะครับ หายเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่เหลือที่ไม่ได้กล่าวถึงนี่ก็พร้อมทั้งหมดแหละ ผู้รักษาประตูอย่างมาร์ติเนสครับ กองหลังก็มีพวกคอนซ่า ไทโรนมิง แมตตี้แคท ไอพวกกองกลางก็บูบาก้า กามาร่า ดักลาส ลุย เจคอบ แรมซี่ บูเอนเดีย พวกนี้ครับ แล้วก็ตัวแนวรุกจี๊ดๆอย่างไบลี่ อย่างวัสกินเนี่ยก็พร้อมทั้งหมดครับ วันนี้ครับผมว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วเรือใบเราไม่ควรสะดุดอีกแล้วแหละครับ ไม่งั้นถ้าคิดย้อนไปถ้าไม่สะดุดตั้งแต่เกมเจอกับท็อตแนมเนี่ยป่านนี้แต้มเราบี้เท่ากันแล้วนะ แต่ก็อย่างว่าเลยครับฟุตบอลมันลูกกลมๆ แต่เกมนี้ผมเชื่อครับโดยแรงอะไรหลายๆอย่างกับข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มันน่าจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีครับให้เรือใบเราชนะในเกมนี้ได้ ค่ำคืนนี้ครับ ห้าทุ่มครึ่ง เรามาเกาะขอบจอเชียร์ไปด้วยกันครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยหลังเกมกันว่าหลังเกมเป็นยังไงบ้าง เราชนะเท่าไหร่ มาคุยกันพรุ่งนี้ครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ และแอดเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้ลองเข้าไปดูได้ครับ โปรโมชั่นเนี่ยเพียบเลย มีลดแลกแจกแถมกันบานเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ALPHA แปดแปด